มงคลที่ 7 ความเป็นพหูสูต ความเป็นพหูสูตหมายถึงความเป็นผู้คงแก่เรียน คนที่จะเป็นผู้คงแก่เรียนได้ต้องปฏิบัติตามหลักหัวใจนักปราชญ์ที่ว่าสุจิปุลิ ฟัง คิด ถาม เขียน ในพระไตรปิฎก พระพุทธองค์ทรงวางมาตรฐานของการเป็นพหูสูตไว้ว่าต้องมีคุณสมบัติ 5 ประการ ดังนี้ 1. เป็นนักฟังนักอ่านนักเขียนนักเรียนรู้ 2. จดจำสาระสำคัญที่ฟังที่อ่านที่เขียนเอาไว้ได้อย่างแม่นยำ 3. ท่องจำให้คล่องปาก 4. พิจารณาให้เข้าใจ 5. จับประเด็นได้ทุกแง่ทุกมุม ความเป็นผู้รอบรู้ต้องมาเข้าคู่กับความดีงาม เพราะหากไม่มีความดีงามก็อาจใช้ความรู้ในทางที่ผิด คมธรรมประจำวันนี้ก็คือเว้นวิจารณ์ว่างเว้นสดับฟัง เว้นที่ถามอันยังไป่รู้ เว้นเล่าลิขิตสังเกตว่างเว้นนา เว้นดังกล่าวว่าผู้ปราดได้หรือมี